ไปกับปิงวันนี้ร้านนี้เลยร้านประจำ Appia เป็นอิตาเลียน homemade ค่ะ มาถึงผู้ก็จัดแจงสั่งให้เลย ส่วนพนักงานก็รู้ใจเสิร์ฟ Aperol Spritz นะคะ จานนี้เด็ดมาก เป็นเครื่องในหมูผัดซอส ส่วนจานนี้เป็นดอกไม้อะไรนี่แหละจำไม่ได้ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะยัดไส้ด้วยชีส แล้วก็ top ด้วยแองโชวีอร่อยมาก ส่วนจานเด็ดของร้านนี่เลยค่ะ พอเชตต้า หนังคือกรอบแบบกรึบอร่อย คือมันกรอบจริงๆนะ แบบเคี้ยวเข้าไปแล้วมันกรึบจริงๆอ่ะอร่อยจนแบบตัวสั่นอะ ส่วนอันนี้จะเป็นพาสต้า เส้นอะทำจาก kale เหมือน healthy เนาะแต่ดูซอสสิฉ่ำแบบ เส้นคือนุ่มแบบเข้าไปแล้วละลายในปาก <laughs> ต้องขออภัยนะคะ ถ้าหากมูมมามไปหน่อย อาหารอิตาเลียนเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือ red wine นะคะ ชินชิน มากินเหอะของดีๆนะขอร้อง